ลูกค้าถามมากันเยอะค่ะว่าต่อขนตาแล้วจะอยู่ได้นานแค่ไหน แล้วทำไมแต่ละร้านถึงไม่เท่ากัน ร้านนี้บอกหนึ่งเดือน ร้านนี้บอกสองเดือน ร้านนี้บอกสามเดือน จริงๆมันมีปัจจัยหลายอย่างอยู่ แต่เราเลือกมาสามข้อที่จะมาคุยกันวันนี้ ปัจจัยที่ทำให้เราต่างกันในเรื่องอายุการใช้งานก็คือ หนึ่ง กาวที่เราเลือกใช้ สอง ทักษะของช่าง ข้อสามคือตัวลูกค้าเองดูแลดีไหมดูแลเป็นไหม เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ของที่ร้านเนี่ยจะอยู่ได้นาน สามถึงหก สัปดาห์นะคะ ตามอายุกาว เพราะเรามั่นใจว่าช่างเราปราณีต แล้วก็ลูกค้าเองก็ดูแลดี อันนี้เราก็ตัดไว้ แต่เราบอกที่อายุกาว สามถึงหก สัปดาห์เป็นสูตรมาตรฐานนะคะ อันแรกเรามาคุยเรื่องกาวก่อนนะคะ กาวก็คือปัจจุบันเนี่ยกาวได้พัฒนาขึ้นมาจากสมัยอดีตแบบเยอะมาก เป็นกาวดีๆ แบรนด์แพงๆ แล้วก็มีคุณสมบัติที่อ่อนโยนปลอดภัย แล้วก็ติดแน่นอะไรอย่างเงี้ย สามสูตรหลักๆที่ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดก็คือกาวหนึ่งสูตรอ่อนโยน สูตรอ่อนโยนจะอยู่ได้ สองถึงสี่ สัปดาห์ จะใช้ขนตาล่าง หรือว่าใช้กับลูกค้าที่แพ้ง่าย แพ้กาวมีโอกาสเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย สูตรอ่อนโยน สูตรอ่อนโยนเนี่ยจะใช้สารติดทนน้อยก็จะรู้สึกไม่ค่อยแสบ ไม่ค่อยมีไอกาว แต่ก็อยู่ไม่ทนนะ เป็นสูตรที่สองสูตรมาตรฐานจะอยู่ได้นาน สามถึงหก สัปดาห์ อันนี้ร้านทั่วๆไปจะเลือกใช้ ร้านอองก็จะเลือกใช้สูตรนี้สูตรมาตรฐานนะคะ แล้วก็สูตรที่สามก็คือจะเป็นสูตรแบบแบบ hardcore เลยแบบแรงๆ อาจเหมาะคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือคนที่ sensitive นะคะ แต่กาสูตรนี้จะอยู่ได้ทนประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์กาวพวกแห้งไวทั้งหลายเนี่ยค่ะ ก็จะจะใส่สารติดทนเยอะหน่อย อันนี้ก็อาจจะมีมีมีช่างที่มืออาชีพเขาเลือกใช้ เพราะว่าต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แล้วก็เลือกเคสใช้ ถ้าเขาผิวเปลือกตาบางๆ หรือค่อนข้างรู้สึกแสบแล้ว อันนี้ก็จะไม่เลือกใช้กาวสูตรนี้กันนะคะ ต่อไปปัจจัยที่สองที่ที่สำคัญต่อการขนตาติดทนไหมก็คือช่าง ตัวช่างเองเนี่ยจะต้องมีความปราณีต ต้องมีความอรอบคอบ ก็ความรู้ทักษะ skill ของช่างล้วนๆ สามคือต่อให้เราใช้กาวดี แล้วช่างดีฝีมือดี แต่ถ้าดูลูกค้าดูแลไม่ดี ถ้าเกิดคุณดูแลดีไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาคอยหวีคอยแปรงล้างสะอาด มันก็จะอยู่ได้นานกว่าคนที่ดูแลไม่ดี อันนี้ก็เป็นปัจจัยสามอย่างหลักๆนะคะ ที่จะบอกได้ว่าการต่อขนตาครั้งนี้ของคุณจะอยู่ได้นานแค่ไหน